สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกับอ้อยแล้วเด้อจ้า มื้อนี้หายหน้าหายตาไปโดนจ้ะพี่น้อง บ่ค่อยมีเวลาจ้ะ ติดธุระภารกิจพันล้านนะจ๊ะเนาะ <laughs> ยากเวียกยากงานจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ฤกษ์งามยามดีนะจ๊ะเนาะ ก็เลยมาเฮ็ดคลิปพูดคุยกันกับพ่อแม่พี่น้องจ้ะ มื้อนี้อ้อยได้หยังกิน กินไปคุยไปคือเก่านะจ๊ะเนาะ กินไปคุยไปจ้ะพี่น้อง มื้อนี้อาหารคนผู้เก่าก็กินแบบเก่าจ้ะพี่น้อง อาหารที่อ้อยมักนะจ๊ะเนาะก็คือ หอยแมงภู่นะจ๊ะเนาะ แล้วก็ได้ตำแตงจ้ะ แล้วก็เส้นขนมจีนจ้ะ ร้อนๆ เลยนะจ๊ะเนาะ เส้นขนมเจล แล้วก็ได้ไก่ทอด แต่ว่าอันคุณสาเอาไปกินหมดนะจ๊ะเนาะ เพิ่นน่ะ เพิ่นเฮ็ดทำท่าคือเด้ ฉันหวงนะว่าซั่นว่า <laughs> ก็อะไรจ้ะ ไก่ทอดก็สี่ตอนพุ้นละ เพิ่นกินบ่หมดดอก คันอ้อยกินอันนี้บ่อิ่มจั่งลักกินไก่ทอดของเพิ่นนะจ๊ะเนาะ <laughs> แต่ว่าหอยนี่ก็โลนึงแล้วจ้ะพี่น้อง กินผู้เดียว กินผู้เดียวโลนึงบ่อิ่มก็ให้มันฮู้ไปนะจ๊ะเนาะ เอาละจ้ะ ส่ำนี้ก็คือจะพอ มาเด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้มีเรื่องมาเว้ามาฝอยกันนะจ๊ะเนาะ มีหัวข้อเรื่องที่แบบสนุกสนานนะจ๊ะเนาะ ก็เลยจะเอามาพูดคุยกับพ่อแม่พี่น้องจ้า พอดีหลายคนเพิ่นก็ถามเข้ามาเนาะจ๊ะเนาะ ทางเฟซบุ๊กแน่ ทางข้อความแน่สินะ ก็มีการพูดคุยไถ่ถามกันเข้ามานะจ๊ะเนาะ ก็เลยจะมาพูดให้พ่อแม่พี่น้องฟังนะจ๊ะเนาะว่า ชีวิตหลังจากที่ได้มาอยู่เมืองนอกเมืองนานี่มันเป็นจั่งใดเนาะจ๊ะเนาะ มันดีขึ้นบ่ มันดีกว่าอยู่บ้านเฮาบ่เนาะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวอ้อยจะมาเว้าสู่กันฟังเด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้ก็ขออนุญาตกินไปคุยไปตามสไตล์อ้อยเนาะจ๊ะเนาะ <laughs> น้ำลายไหล <laughs> กินไปคุยไปกับน้ำลายไหลว่าติ ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ สำหรับอาจจะเสียมารยาทสักนิดหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แบบบางคนเพิ่นอาจจะถือเนาะจ้ะว่ากินไปบ่ไปมัน กินไปคุยไปมันแบบบ่มีมารยาทจั่งซี้นะ ก็ต้องขอโทษขออภัยจ้ะพี่น้อง พอดีอ้อยก็บ่ค่อยมีเวลาจ้ะ บ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดคลิปเนาะ จั่งที่เห็นเลยจ้ะ ห่างหายไปนานจ้ะ อันนี้ก็เลยว่างตอนกินเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ว่างตอนกิน โอ้ คือสิคำโปมแท้ <laughs> อื้อหือ แซ่บคือเก่าจ้ะ คันสิกินไปคุยไปก็คือจั่งจะเสียเวลานี่แหม คุยก็แล้วกันเนาะจ้ะเนาะ โอเคอ่ะ <laughs> ย้านเสียเวลาพี่น้องจ้ะ เอาละจ้ะ เข้าเรื่องกันเนาะจ้ะเนาะ กับหัวข้อที่ว่ามาอยู่เมืองนอกเมืองนานี่ชีวิตเป็นจั่งใด ดีขึ้นบ่ อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายคนที่กำลังจะทำเรื่องเดินทางมาเนาะจ้ะเนาะ หรือว่าอาจจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนที่กำลังคบหากันกับฝอจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ อ่ะ อ้อยก็ขอยกตัวอย่าง ตามที่อ้อยรู้อ้อยเห็นเนาะจ้ะเนาะ ตามประสบการณ์ชีวิตที่อ้อยได้ประสบพบเจอมานะจ๊ะ สำหรับโตอ้อย สำหรับโตอ้อยนะจ๊ะเนาะ อ้อยตอบได้ตรงนี้เลยว่า 100 เปอร์เซ็นต์แล้วนะจ๊ะเนาะ ว่าชีวิตดีขึ้นกว่าอยู่ที่เมืองไทยมากนะจ๊ะเนาะ ดีขึ้นแบบใดวะติ อย่างเช่น อันดับแรกเลยก็คือสภาพการเงิน <laughs> สภาพการเงินดีกว่าอยู่เมืองไทยนะจ๊ะเนาะ สมัยตะกี้ตอนอ้อยอยู่เมืองไทยก็บ่ได้เลวร้ายอิหยังมากจ้ะพี่น้อง อ้อยก็เปิดร้านอาหารแล้วก็มีเงินคือกันจ้ะ ก็มีเงินคือกันเนาะ แต่ว่ามันสภาพคล่องดีกว่าอยู่เมืองไทยอีกอะจ้ะพี่น้อง คือบางคนฟังแบบนี้อาจจะคิดว่า เอ๊ะ อยู่เมืองไทยมันอัตคัดขัดสน มันก็บ่ได้อัตคัดขัดสนขนาดนั้นเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่า ตอนสมัยที่ขายของ ตอนสมัยที่ขายของเนี่ย ก็เคยได้จับเงินแสน เงินล้านนำเขาอยู่เด้ <laughs> หากแต่ว่ากว่าจะได้จับกว่าจะหาได้นี่มันยากจ้ะพี่น้อง มันยากเย็นแสนเข็ญ มันใช้เวลาเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าพอมาอยู่เมืองนอกเนี่ย ในเวลาแบบมันง่ายนะ อ้อยรู้สึกแบบว่าการได้สัมผัสเงินล้านเงินแสนเนี่ยมันง่ายนะจ๊ะพี่น้อง นั่นแหละ เอาเป็นว่าข้อนี้ผ่านไปนะจ๊ะเนาะ แล้วก็ข้อที่สองก็คือว่าสภาพความเป็นอยู่นะจ๊ะเนาะ สภาพความเป็นอยู่ของอ้อยนี่ก็ อ้อยก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นหลายจ้ะพี่น้อง ทั้งสภาพแวดล้อม การพยาบาล ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้นเนาะจ๊ะเนาะ แต่กะบ่ได้เป็นแบบนี้สำหรับทุกคนเสมอไปนะจ๊ะเนาะ ก็จะมีหลายๆคนที่เพิ่นมาแล้วลำบากใจแบบเนี้ยจ้ะพี่น้อง แบบลำบากใจ อยู่แล้วไม่มีความสุข อยู่แล้วอึดอัด อยากกลับเมืองไทย จั่งซี้ก็หลายคนจ้ะ มันก็แล้วแต่บุญพาวาสนาส่งของแต่ละคนเนาะจ้ะเนาะ ว่าจะไปประสบพบเจอแบบใดจั่งซี้แหมจ้ะ ว่าจะไปเจอคู่ชีวิตแบบใดเนาะจ้ะเนาะ ถ้าไปเจอคู่ชีวิตที่ดี เขารักเรา เขารักเฮา เขาห่วงใยเฮา เขาดูแลเทคแคร์เราดี อันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญวาสนาจั่งซี้นะจ๊ะเนาะ ผู้ลางคนเพิ่นมาเพิ่นก็ มันจะมีข้อยิบย่อยจ้ะพี่น้อง มันก็เว้ายากนะจ๊ะเนาะ ประมาณว่ามาพ้อแฟนที่ดีก็จะเฮ็ดให้เฮานี่ดีไปนำจ้ะ คือส่งผล อานิสงส์ผลบุญจั่งซี้แหมจ้ะ ประมาณว่า จั่งแฟนอ้อยเพิ่นก็เป็นคนง่ายๆ เป็นคนง่ายๆ กินง่ายอยู่ง่าย แล้วก็ที่สำคัญเพิ่นฮัก <laughs> เพิ่นเอาไก่มาโชว์เนี่ย ไก่เข้ากล้อง <laughs> อยากเล่นนำเด้นี่ เวลาเว้าโทรศัพท์กับลูกคือกันจ้ะ เพิ่นก็มักหยอก ก็ถึงไสแล้วบางหันก็เลยลืมเลย ประมาณว่า เพิ่นน่ะเป็นคนกินง่ายอยู่ง่าย แล้วก็ช่วยเหลือเกื้อกูลอ้อยแหมจ้ะ แบบบ่ได้ว่าสิมาเว้าประมาณว่า อิหยังเจ้าของก็ดีหมดเนาะ บ่แม่นจั่งซี้เด้อจ้ะ แต่ว่าอ้อยจะเว้าพูดถึงความเป็นจริงเลยนะจ๊ะเนาะ ตามความเป็นจริงที่อ้อยอยู่กับแฟนอ้อยนี่ เพิ่นเป็นคนกินง่ายอยู่ง่าย แล้วก็บ่จิกเมียแหมจ้ะ บ่จิก ไม่กดดันเมีย ไม่บังคับเมีย เพิ่นให้อิสระอ้อย 100 เปอร์เซ็นต์ คันอ้อยว่าฉันอยากไปตรงนี้นะ เพิ่นก็พาไป ฉันอยากซื้ออันนี้นะ อันเรื่องซื้อนี่บ่ต้องเว้าเลยพี่น้อง อยากซื้ออะไรซื้อเลย เพราะว่า คือจั่งคลิปก่อนๆ ที่อ้อยเคยเฮ็ดไป ก่อนๆ ที่อ้อยเคยบอกว่า แฟนอ้อยเนี่ย เพิ่นให้อ้อยถือเงินทุกบาททุกสตางค์เนาะจ้ะเนาะ กะผู้ลางคนก็บ่เชื่อเด้ ผู้ลางคนก็บ่เชื่อว่า แต่ว่าคนที่อยู่สภาพแวดล้อมใกล้โตอ้อยเนี่ย เพื่อนฝูงอ้อยแถวเนี่ย เขาจะฮู้กันหมดเนาะจ้ะเนาะ ว่าแฟนอ้อยเนี่ย เขาให้สิทธิ์อ้อยตรงเนี้ย 100 เปอร์เซ็นต์ ให้เมียถือเงิน ได้เงินมาทุกบาททุกสตางค์ คือเมียเป็นคนถือ เมียเป็นคนเก็บ แม้กระทั่งเงินส่วนตัวเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็โอนเข้าบัญชีอ้อยหมด อันนี้จะเป็น 1 เปอร์เซ็นต์ของคนที่นี่เนาะจ้ะเนาะ คือหาได้น้อยมากจ้ะพี่น้องที่จะพบแบบนี้ คือว่าฝรั่งส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะถือเงินคนละเป๋า คนละกระเป๋าจ้ะพี่น้อง ถึงแม้ว่าจะใช้เงินกระเป๋าเดียวกัน สมมุติเนาะ แต่ละบ้านก็จะบ่คือกัน แต่ว่ากรณีของอ้อยเนี่ยจะเป็นส่วนน้อยจ้ะพี่น้องที่จะพ้อคนแบบเพิ่นนี่เนาะจ้ะเนาะ มันก็มีข้อละเอียดเยอะแยะจ้ะ เรื่องครอบครัวนะจ๊ะเนาะ มันก็จะมีข้อยิบย่อยละเอียดเยอะแยะที่เราไม่สามารถจะไปรู้เห็นในแต่ละบ้านได้ อันนี้อ้อยก็บอกในส่วนของอ้อย แต่ว่าเท่าที่อ้อยสัมผัสเบิ่งรอบข้างอย่างประมาณนี้นะ แม้กระทั่งผู้หญิงเยอรมันเนาะจ๊ะนะ ขออนุญาตนั่งขัดสมาธินะจ๊ะเนาะ <laughs> แม้กระทั่งผู้หญิงเยอรมันเองนะจ๊ะเนาะ บ่แม่นแต่ว่าผู้หญิงไทยเฮามาแล้ว เออกดดัน ทำไมแฟนฉันไม่รักฉัน ทำไมเขาปล่อยปละละเลยฉันอย่างซี้ บ่แม่นแต่ผู้หญิงไทยเด้อจ้ะ แม้กระทั่งฝรั่งเยอรมัน เขาก็ มันเหมือนกับเป็นวัฒนธรรมเขาแบบนี้แหมจ้ะพี่น้อง เขาจะแบบ ถ้าพูดถึง แต่มันก็แล้วแต่คนน่ะจ้ะ มันคันถืกคนฮักเขา เขาก็ฮักเฮา ก็ดูแลเฮา แต่คันไปถืกคน Was machst du, darling? <laughs> แต่คันไปถืกคนที่เขาบ่ค่อย เหมือนกับแบบรักแรกมันก็หวานชื่น พออยู่กันไปนานๆ มันก็จะจางลงแบบนี้นะจ๊ะเนาะ เออ นั่นล่ะ อ้อยก็จักจะเว้าแบบใดดี คันเว้าว่า โอ้ ฉันดีเลิศเพอร์เฟกต์ ครอบครัวฉันมีความสุขแฮปปี้มาก เดี๋ยวผู้ลางคนก็เพิ่นก็จะหมั่นไส้เอาเนาะ ว่าประมาณว่าอิหยังก็จะดีหมดเนาะ ประมาณนี้ แต่ความจริงมันก็เป็นประมาณนั้นอีหลีจ้ะพี่น้อง เออ นั่นล่ะจ้ะ อ้อยก็จะเว้าว่า ที่อ้อยมาอยู่เนี่ย ชีวิตการเป็นอยู่ การกินอยู่ของอ้อยกะ จั่งที่เห็นเนี่ยจะคือก็กินปกติธรรมดา บ่ได้กินบุฟแบบเลิศเลอเพอร์เฟกต์นะ แต่ว่าก็บ่ได้อดอยากนะจ๊ะเนาะ อาหารไทยอ้อยก็ได้กิน อ้อยก็ได้ไป คือแบบบ่มีข้อแม้ว่าห้ามปลาร้า ห้ามน้ำปลา ห้ามของหมักดอง ห้ามอะไรที่มันเหม็นๆ บ่ห้ามนะจ๊ะเนาะ ผู้ลางคนมาเพิ่นถืกห้ามเด้จ้ะพี่น้อง สำหรับคนที่กำลังคุยดูใจกับฝรั่งนะจ๊ะเนาะ กะถามเขาไปตรงนี้นำเด้อจ้ะเด้อว่า เออ ฉันไปอยู่ที่นู่นเนี่ย ฉันต้องกินปลาร้านะ ฉันต้องกินผักชะอมนะ ฉันต้องอีหยังที่มันมีกลิ่นแฮงๆ แบบเนี้ยจ้ะ เพราะว่าอีหลีเด้อจ้ะ บางบ้านเขามีปัญหา มีปัญหาอีหลีจ้ะพี่น้อง ขนาดที่แบบว่า แล้วแบบ เฮามาอยู่นำกัน เฮาบ่ได้อยู่แค่มื้อหนึ่งสองมื้อ หรือว่าเดือนสองเดือน เฮาอยู่แบบเป็นปี หลายปีแบบเนี้ยจ้ะ นั่นแหละ ผู้ลางคนเขาอดหม่องนี้บ่ได้ มันก็เฮ็ดให้มีปัญหาครอบครัวก็หลายแล้วนะจ๊ะเนาะ ก็เลยอ้อยจะอยากจะบอกหม่องนี้ว่า สำหรับคนที่กำลังคุยดูใจกับฝรั่งอยู่ คนที่กำลังเดินเรื่องทำเรื่องมา ก็ลองพูดคุยกัน ณ ตรงจุดนี้ด้วยนะจ๊ะเนาะว่า เออ ถ้าฉันกินอาหารไทยเนี่ย เธอจะรับได้ไหม เออ ฉันชอบกินปลาร้า ฉันต้องกินส้มตำ ฉันต้องกินกระเทียม ฝรั่งเขาบ่มักกินกระเทียมเลยจ้ะพี่น้อง ส่วนน้อยจ้ะที่เขาจะไม่มี แต่ส่วนน้อยของเขานั่นก็คือว่า จั่งกีบหนึ่งนี่กะ ผู้ลางคนก็ว่าหลายเด้อจ้ะพี่น้อง อันกีบหนึ่ง อันกระเทียมหนึ่งกีบนั่นนะ สำหรับบางคนเขาก็ว่าหลายเนาะ แต่สำหรับอ้อยนี่คือ ตามใจฉันตามใจเธอเลย คือแบบสามีเพิ่นปล่อยเต็มที่จ้ะ อยากกินอิหยังก็เฮ็ดกิน จะใส่กระเทียมเท่าใดก็แล้วแต่เธอจะใส่ ประมาณนี้นะ เพิ่นบ่เคยว่า บ่เคยห้าม แต่สำหรับบางบ้านเขามีปัญหากันเรื่องนี้อีหลีเด้อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจะหาว่าอ้อยขี้โม้ เขามีปัญหากันเรื่องนี้อีหลีจ้ะ เรื่องเล็กๆ ที่คุณคิดไม่ถึงนี่แหละ มันจะทำให้เป็นปัญหาครอบครัวนะจ๊ะเนาะ เออ กระเทียมกีบน้อยๆ นี่ก็ ฝรั่งเขาเหม็นเนาะจ้ะเนาะ เขาว่ามันเหม็น เออ สินะ เขาต้องคุยถามเขาให้ฮู้เรื่องก่อนจ้ะว่า เออ แต่ว่าพอมาอยู่นี่แล้ว มันก็จะค่อยๆลดลงเองจ้ะพี่น้อง ไอ้เรื่องกระเทียมเรื่องอะไรมันจะค่อยๆลดลงเอง เหมือนกับแบบว่าเขาไม่กินแล้วเราก็ไปกินเยอะแล้วเฮาก็เหม็นเจ้าของเด้บัดนี้ พอเฮาเหม็นเจ้าของเฮาก็จะค่อยๆลดลงเองจ้ะพี่น้อง แต่กี้ตอนอ้อยอยู่ไทยอ้อยเวลาตำส้มอ้อยจะใส่ทีละ 3-4 กีบ ซุมื้อนี้อ้อยใส่ 2 กีบ ลางเทื่อกีบใหญ่ก็ใส่กีบเดียว ถ้ากีบน้อยก็ใส่ 2 กีบ ก็ประมาณนี้จ้ะ แต่สำหรับฝรั่งเขากีบ 2 กีบนี่ก็คือว่าหลายแล้วเด้ เพื่อนอ้อยที่อยู่แถวๆเดียวกันเนี่ย เขาก็พากันใส่แค่ครึ่งกีบจ้ะพี่น้อง <laughs> อ้อยก็ว่า อุ้ย คันใส่ส่ำนั้นก็อย่าใส่เถอะ อะไรประมาณนี้นะ มันก็คือแบบว่า มันจะค่อยๆลดลงเองจ้ะ มันจะอัตโนมัติของมันเอง ก็คือว่าเขาบ่กิน แล้วเฮากินคนเดียว ลางเทื่อเฮาก็เหม็นเจ้าของแบบนี้นะ มันก็เลยเฮ็ดให้เฮาแบบค่อยๆลดลงมาเองนะจ๊ะเนาะ แต่ว่าบางบ้าน น้ำปลาเขาก็เหม็น น้ำปลาร้าเขาก็เหม็น หน่อไม้ดองเขาก็เหม็น ผู้ลางคนเขามีปัญหาจ้ะ แบบมาอยู่ใหม่ๆ เดือน 2 เดือนเขาอาจจะบ่มีปัญหาจ้ะ เขาอาจจะทนได้ แต่คันได้แบบแต่งงานกัน ได้อยู่ด้วยกันทุกวัน แบบเนี้ยจ้ะ มันก็บางคนเนี่ยเขาก็มีปัญหาถึงขนาดที่ว่าไม่สามารถทำอาหารไทยในบ้านได้เลยนะจ๊ะเนาะ ซึ่งเฮาเป็นคนไทยอะ เฮากินอาหารไทยมาตลอด คันจะเฮากินแต่อาหารฝรั่ง กินแต่อาหารฝรั่งซุมื้อซุมื้อ มันก็บ่อยู่ท้อง มันก็แบบ มันก็บ่อิ่มบ่แซ่บคืออาหารบ้านเฮาเนี่ยจ้ะ นั่นแหละ อ้อยก็จะมาพูดคุยให้พี่น้องฟังนะจ๊ะเนาะ อาจจะเป็นประโยชน์หรืออาจจะไม่เป็นประโยชน์ก็คิดด้วย เขาเรียกหยังอะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะจ๊ะพี่น้องเนาะ ใช้จักรยานในการรับฟังจ้ะ นั่นแหละจ้ะ แต่สำหรับอ้อยเนาะจ๊ะเนาะ สำหรับประสบการณ์ชีวิตของอ้อยเนี่ย อ้อยมาอยู่เมืองนอก อ้อยดีขึ้นทุกอย่างจ้ะพี่น้อง ทั้งด้านการเงินก็ดีขึ้น ด้านสภาพแวดล้อมก็ดีขึ้น ด้านสุขภาพจิตอ้อยก็ดีขึ้นจ้ะพี่น้อง สมัยตะกี้อ้อยอยู่เมืองไทย สมัยอยู่กับแฟนคนแรกนะจ๊ะเนาะ พ่อของลูก อันนี้อ้อยบ่ได้ไปว่าเขาเด้อจ้ะ แต่ว่าพูดหมายถึงแบบว่าคนเราเนาะ อ้อยเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมจ้ะพี่น้อง อ้อยคิดว่าอ้อยกับแฟนคนแรกเนี่ย คือพ่อของลูกเนี่ย อาจจะประมาณแบบว่าเป็นคู่เวรคู่กรรมกันจ้ะพี่น้อง ก็คือว่าอยู่ด้วยกันก็จะมีแต่เรื่องกระทบกระทั่งกัน มีแต่เรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันแบบเนี้ยจ้ะ ก็เลยเฮ็ดให้สุขภาพจิตเนี่ยย่ำแย่ เฮ็ดให้บ่มีความสุข ก็มีความสุขอยู่ คนเฮาจะอยู่นำกันโดยบ่มีความสุขมันเป็นไปบ่ได้ แต่ว่ามันทุกข์มากกว่าสุขแบบเนี้ยนะจ๊ะ คือแบบ ลิ้นกับฟัน มันคือแบบอยู่กับแฟนคนแรกนี่คือ นิดๆหน่อยๆมันก็เป็นปัญหา นิดๆหน่อยๆมันก็เป็นเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกัน คือแบบตอนนี้ฉันมีความสุขนะ ผ่านไปประมาณสัก 2-3 ชั่วโมง เอา เรื่องน้อยๆ เรื่องขี้หมูขี้หมาก็สามารถที่จะเอามาทะเลาะกันได้แบบเนี้ยจ้ะพี่น้อง มันก็เลยทำให้สุขภาพจิตของเราย่ำแย่นะจ๊ะเนาะ แต่สำหรับแฟนคนนี้ไม่เคยทะเลาะกันเลยสักครั้งจ้ะพี่น้อง ไม่เคยทะเลาะกันเลยสักครั้ง มันก็เลยเฮ็ดให้สุขภาพจิตของเฮานี่ดีขึ้นนำ แล้วก็สภาพภูมิอากาศ สภาพ สำหรับบางคนอาจจะว่า อุ้ย หนาวจั่งซี้อยู่บ่ได้ แต่สำหรับอ้อยบ่เด้อจ้ะ สำหรับอ้อยนี่คือว่ามันสวยมากแม่ มัน <laughs> สวยมาก สวยมากแบบใด หน้าร้อนก็งาม หน้าหนาวก็งามจ้ะพี่น้อง คืออ้อยนี่มักมาก เวลาที่อ้อยกับแฟนว่างนะจ๊ะเนาะ ว่างจากการทำงาน แบบวันหยุดวันหยังของเฮาเสีย คือเวลาที่เรามีเวลาว่างนะจ๊ะเนาะ อ้อยก็มักให้แฟนเพิ่นพาอ้อยขับรถเล่น ขึ้นเขาขึ้นหยังไปดูวิวจ้ะ ดูวิวธรรมชาติมันจะสวยงามมาก หน้าร้อนมันก็งามไปอีกแบบนึง มันจะมีทุ่งหญ้าเขียวชอุ่ม ดอกมงดอกไม้ ผลมงผลไม้มันก็จะเต็มไปหมดนะจ๊ะเนาะ มันก็จะสวยงามจ้ะ แล้วบัดนี้พอหน้าหนาวมา หิมงหิมะตกได้บัดนี้ ใบไม้ผลิ ต้นไม้บ่มีใบ มีแต่กิ่งก้านสาขา ผู้ลางคนว่ามันเหมือนกับแห้งแล้งไม่สวย แต่ความจริงมันสวยงามจ้ะพี่น้อง พอมีหิมะตกมาปุ๊บ มันก็จะเป็นสีขาวโพลนไปหมดนะจ๊ะเนาะ มันก็จะเป็นสีขาวโพลนไปหมด มันก็งาม แล้วผู้คนเขาก็อัธยาศัยดี คือแบบ ถึงเขาจะบ่วุ่นวายกันก็แม่นอยู่จ้ะ แต่แบบมันเหมือนกับเป็นวัฒนธรรมของเขาที่แบบหน้าร้อนเขาก็ออกนอกบ้านไปดูชมวิว คือกันกับเฮาซี้นะจ๊ะ แล้วหน้าหนาวเขาก็พากันมาเล่น เขาเอิ้นอิหยังอะ อ้อยก็เอิ้นของเขาว่าเป็นอะ นั่นแหละ เล่นเจ็ตสกีก็บ่แม่นนะ เอาเขาเล่นอิหยังลื่นๆ น่ะเนาะ นั่นล่ะ บ้านนอกเข้ากรุงจ้ะพี่น้อง <laughs> เขาก็พากันเล่นกันม่วน เขาก็แบบเหมือนกับอัธยาศัยดี คือแบบเล่นนำกันน่ะ เขาบ่ได้ว่า ฉันไม่รู้จัก แบบ เขาก็เล่นน่ะ เขาบ่ต้องคุยกัน แต่เขาก็สามารถที่จะเล่นในบริเวณเดียวกันได้แบบนี้นะจ๊ะเนาะ นั่นแหละ อ้อยก็เลยมักจ้ะ อ้อยก็เลยมัก อ้อยว่า คนที่นี่เขาก็ คือแบบเขาบ่มาวุ่นวายกับเฮา แล้วมันก็ดีตรงที่อ้อยชอบส่วนตัวนำเนาะจ้ะเนาะ อ้อยก็ชอบส่วนตัวนำ แล้วก็มันไม่มีใครมาวุ่นวายกับเรา แล้วก็สภาพภูมิอากาศมันก็สวยงาม อาหารก็บ่ได้อดอยาก อยากกินอิหยังก็ได้กิน อาหารฝรั่งก็มีกิน อาหารไทยก็มีกิน อะไรแล้วแต่จะกินแบบนี้นะจ๊ะ นั่นแหละ อ้อยก็เลยรู้สึกว่าสำหรับอ้อย ดีขึ้นจ้ะ ดีขึ้นนะจ๊ะเนาะ แล้วก็สำหรับคลิปต่อไปอ้อยจะมาพูดถึงเรื่อง มันจะมีหัวข้อยิบย่อยขึ้นมาอีก เอาสำหรับคลิปนี้อ้อยขอพูดเรื่องของอ้อยก่อนนะจ๊ะเนาะ แต่คลิปหน้าอ้อยจะมาฝากเตือนหลายๆ คนที่กำลังจะเดินทางมานะจ๊ะเนาะ ว่าต้องระวังอีหยังแน่ ประมาณนี้จ้ะ สำหรับคลิปนี้ คันผู้ใดมักอย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเลยจ้ะ เพื่อที่ว่าเวลาอ้อยเฮ็ดคลิปใหม่ๆ ขึ้นมา มันจะได้แจ้งเตือน ติ๊งนัง มาแล้ว อ้อยมาแล้ว จะได้มาฟังกันจ้ะว่าอ้อยมีอีหยังมาแนะนำนะจ๊ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ อ้อยขอกินก่อนนะจ๊ะเด้อ หิวแล้ว หิวแล้ว <laughs> หอยเย็นหมดแล้ว สำหรับมื้อนี้ขอลาไปก่อนจ้ะ บ๊ายบาย